สวัสดีครับ Jupiternice วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกหนึ่งวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูในตลาดกันนะว่าวันกลางเดือนแบบนี้จะมีอะไรให้ทุกคนได้ดูบ้างนะครับไปเริ่มที่ร้านเจ๊ปาดีกว่านะครับ เจ๊ปาสวัสดีครับ อย่าเป็นทางการนะเมื่อกี้แวบเป็นนิดนึงนะ ดูดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างทุกคนเริ่มจากหัวโต๊ะเลยนะ เฮ้ย ตัวนี้เป็นของเพย์ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวงมาลัยอ่ะ เฮ้ยมันมีครบชุดเลยนะ เนี่ยชุดแป้นคันเร่งมีไหนปะ เฮ้ย เพ เพทูเหรอ เพไหนไม่รู้อ่ะ เพบอกว่าเพสเตชันอ่ะทุกคน แปดร้อย อืมมันเป็น มันเป็นเหมือนอันนี้คุณดอง เอาไว้ขับรถอ่ะอันนี้เกียร์คือกระปุกเกียร์ นี่กระปุกเกียร์ นะ น่าอะไรดี น่าจะเป็นของเพ เพสองแหละ เพราะว่าไอตัวสามมันไม่มีไง สามมันจะเป็นจอยไร้สายแล้วอะน่าจะเป็นเพสองทุกคน นะ ว่าเล่นเกมนี้ For Speed ถ้าจะดีนะ อะไรเงี้ย นี่มีชุดแป้นคันเร่งแป้นเบรกด้วย อืมแน่นตึ๊บอยู่เลย อืมน่าสนใจว่ะเดี๋ยวดูเครื่อง V ดีกว่า เครื่อง V นี่มันต้องรหัส ยู เอส เอ ตัวนี้เป็น ยู เอ อี เหรอ
รุ่นเดียวกับที่เอาไป
ใช่
แต่นี่เก่ากว่า
อ๋อ L M H V น่าจะเป็นตะวันออกมั่ง เออตะวันออกกลางมั่งตัวเนี้ย
อันนั้นเป็น อี ยู ใช่
เออไปอยู่ไปยุโรป ตอนนี้อะไรยังครบอยู่ทุกคน นี่ แต่ว่าถ้าเอาไปแปลงขายน่าจะได้อยู่นะนะ เอาไปแปลงได้อยู่ให้เจ้าปลารถท่านดีกว่า เอาไปแปลงครับดู จะวางไว้เลยก่อนเดี๋ยวก็คงอยู่แหละเดี๋ยวกลับมาก็อยู่ นะ มันนี้มี มีแต่ เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่งนี่ใช่ไหม ตัวหนึ่ง เออตัวนี้มีมี ครบชุดเลยตัวนี้ ตัวนี้ห้าร้อยนะทุกคน ก็ต้องซื้อกันเจอเขาให้หน่อย
ช่องมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่ มันมีครบชุดเลยไง มีจอยด้วยนะ นี่ไงจอยมาแล้วนะ เออเดี๋ยวเอาตัวนี้ดูดีกว่าเดี๋ยวเอาไปปล่อยทุกคน
ต้องไปเทปก่อน
อ่า ตอนนี้ไฟสองร้อย ยี่สิบครบดูเครื่อง เป็นเครื่องของ เครื่องออสเตรเลียแจ๋ว เห็นปะ มันมีรหัส เอ ยู เอส ตอนนี้ออสเตรเลียตอนนี้ ตอนนี้เป็นตัวเขาเรียกว่า ไอตัวสัญญาณมันอะ
ตอนที่เรากดไอ้นี่กด
ครบนะ ใช่
กดจอยใช่ไหมมันจะได้รับสัญญาณ
ใช่ใช่ใช่ ครบครบตัวนี้จัดไป เก็บตัวนี้ก่อนทุกคน เครื่องวิวเดี๋ยวมาไปแปลงเล่นผ่าน ผ่านผ่านผ่าน ยู เอส บี นะทุกคน
ไม่ต้องใส่แผ่น
เครื่องวีไม่ต้องใส่แผ่น แปลงเล่นผ่าน ยู เอส บี ได้เลย มีจอยด้วย ใหม่เลย อ่ะให้เจ๊ปาเก็บไว้ก่อน เจ๊ปานี่เก็บไว้ผมหน่อย เอฟ ครับผม เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีกมั่ง
ไอ้นี่ภาษาจีนอะไร
ครบชุด
สยามรังนกคืออะไร
สยามรังนกอ่ะนี่รังนกเลยสยามรังนกก็น่าจะเป็นรังนกอ่ะนะ <laughs> อันนี้เซฟเพ เพหนึ่งวะ อืม นี่คนดู
นี่สามพันต้องดูสภาพก่อนนะ
พี เอส พี สามพัน ตัวเก่าเปล่าตัวเก่าวันนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ฮะ
ต้องดูข้างหลังดูตูดต้องหันหลังเหมือนจะสองพันมากอันเนี้ย
ดูหน่อย ตืด
ที่เห็นอันนี้สอง
อ๋อพี เอส พี สองพัน อ๋อตัวเก่านี่สามพันแต่ตัวเก่าวันนั้นนะ
อันนี้สามแต่ เออ ถ้าเอาเอาแค่สาม
อืม ตอนนี้จอไม่รู้ว่าจอมัน มันดูหม่นหม่นหมองหมองอ่ะ อืม
ไม่
ไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
เพราะอะไรมันมีอยู่แต่ว่าขาดแต่จอมันเลย
จอมันไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยมีสวยๆ
อืม ใช่
อยากรู้รังนกคืออะไร
แก้วป่ะไม่รู้ ไอ้รุ่นสองพัน
สองพัน
เอ้ยครบมีครบครบเลยนะฝาเฟอ
ข้างหลังมันยังไม่ลอกข้างหลังมันยังสวยอยู่
เออ
แต่ข้างหน้าแกบอกมันเปลี่ยนยากใช่ไหม
เออแบตเตอรี่ว่าข้างนี้ไม่ได้แกะเลย
เอ้ยอันไหนนะเปลี่ยนยากข้างหลังหรือข้างหน้านะแกว่า
ข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนยากใช่
ข้างหลังเปลี่ยนยาก
หกร้อย น่าจะดีนะเดี๋ยวไปด้วยดีกว่าคนเรา เดี๋ยวให้เจ๊ปาลองให้ดีก่อน
เอาใส่ไปด้วยกันก่อน
เจ๊ปาใส่ด้วยกันก่อน
ฮะ
เอาใส่ใส่กับตัวบีบีอะครับใส่ด้วยกันเลย นั่นแหละ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนมีอะไรอีก เออ นั่นอะไรลำโพงเปล่า อ๋อ เป็นลำโพงดอกลำโพงบ้างน่ะ อ๋อเป็นดอกลำโพงใหญ่ทุกคน แปดร้อย อูดอกใหญ่มาก ว้าวดอกลำโพง
ต้องไปใส่ข้างในอีกทีนี่
ใช่ อ่ะ ฝั่งนี้มีอะไรอีก กระเป๋าเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ฮาร์ดดูแล้วมันมีสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยยี่สิบอ่ะ
อ๋อ
สองร้อยที่บอก ฮาร์ดโน้ตบุ๊กอ่ะ
เมื่อกี้ดูแล้วใช่ไหมฮาดีใช่ไหม
เออ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้กัน อืมลองดูฝั่งนี้ดีกว่า เพราะมีปลาดาวกับพระจันทร์ด้วยดูดิ พระจันทร์หรือกล้วยหอม กี่โมงแล้วตอนนี้เก้าโมง หนึ่งนาที
สายอะไร
เหมือนเป็นสายแล้วนะของ Apple อะ ไม่รู้ว่า Apple Mac มั้งเครื่อง Mac เครื่องออยมันมั้ง แล้วนั่นอะไรเจนั่นน่ะ Apple นั่นน่ะ กล่องเอ๊ะครับผมเอาถือให้หน่อย
คนนั้นที่นั่งยากเองอะ
เออของ Apple โมเดล เอ หนึ่งสามห้าห้า ไม่รู้เหมือนกันนะ สอง สอง ที บี เงี้ยหรือความจำข้างในเหรอ
สองเท
อืม
ดูนิดเดียวฮะมองมองไม่ได้ให้มองมอง
มันเป็นอะไรอ่ะ คาวป่ะเครื่องคาวป่ะ
ไม่แน่
ใช่ไหม
แต่มันมีเสียบเหมือนเป็นเสียบสายแลนด้วยอ่ะ
น่าจะคาวอ่ะนะ ใช่ไหมเครื่องคาวสองเท น่าจะคาวแหละ น่ามีสายแลนเข้าแล้วก็เก็บเก็บเก็บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ สองเทแต่ว่าถ้าถอดแปลงข้างในน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ อืมอ่ะ
อืม
ฟ้า ครับผม มาดูอีกดีกว่า นี่อะไรอ่ะ แฟต แฟตแฟตแฟต ใส่ชาร์จพวกไอ้น่ะ เครื่องแม็กอ่ะ อืม
อันนี้ไฟนะ
ปลาดาว ปลาดาว นะดูนี่ดีกว่า อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ อันหนึ่งอันนั้นเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่ได้ที่กรองอากาศ ใน โกโปรแล้วยังอยู่ฮีโร่สี่อยู่อยู่เลยนะ เดี๋ยวอีกทีนี้อาทิตย์หน้าถ้าอยู่เนี่ยเจ๊ปาคงจะลดเหลือห้าร้อยอ่ะ
อันไหนอ่ะ
จะเล่นจะเล่น ฮีโร่ฮีโร่
พันสองพันสอง
อ๋อฮีโร่ฮีโร่สามใช่ไหมเอานะฮีโร่สาม
เครื่องรางของขลัง
อ๋อของขังฮะขังไว้ก่อน เดี๋ยวคงต้องโละทิ้งอยู่สักสามสามอาทิตย์นะทุกคน ตอนนี้เรารอก่อน อันนี้ นี่ทักของอะไรไม่รู้อ่ะนี่ไง เอาซัมซุง ซัมซุงชาร์จ ด็อก
ไม่รู้รุ่นอีกอะ
ใช่ มันไม่ตรงรุ่น นี่นี่ไง Chromecast อะ Chromecast เอาลองถือกัน ดู Chromecast อะไรกัน
เป็นแม่เหล็กอะ
เออ Google Chromecast สามร้อยให้เจ๊ปาลดให้ดีกว่า อ่ะ
อืม
อันเด Google Chromecast ใส่ อ่ะ ใส่ ใส่ถุง ครับ จะได้จ่ายทีเดียว ใช่ไหม <laughs> แล้วก็ นี่นาฬิกา นี่อะไรน่ะ อ๋อบลูทูธ ของเยอะอยู่นะทุกคนวันนี้ แล้วก็ จะหมดแล้วครับทุกคน โอเคครับผมน่าจะหมดแล้วจะปา เหลืออะไรไหม โอเค หมดแล้วครับผม เดี๋ยวที่หน้าเจอกันใหม่นะครับเจ๊ปา สวัสดีครับ อ่ะโอเคแวะร้านพี่โก้เดี๋ยวก่อนลุงสวัสดีครับผม พี่โก้สวัสดีครับ นะดูลุงมีโทรศัพท์อีกแล้ววันนี้ มา อันนี้สองพันนะทุกคนนี่ซัมซุงรุ่นไหน เอ่ย เดี๋ยวขอดูข้างในกันดีกว่านะ
ดูเลย
เจสี่พัท
เจสี่ plus วันนี้ มา สองพันทุกคน เจ สี่ plus ของลุงวันนี้ น่าต้องต้องถือกัน
เอาใหม่อยู่เลย
ใหม่นะ มากันนะเปิดทุกเครื่องอ่ะ <laughs> อันนี้ vivo อ่า พันเจ็ด มา เปิดอ๋อติดอยู่ลงเปิดให้รอนะนั่นหัวเว่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวมากกว่านั้นเดี๋ยวขอดูทีละขั้นกันนะ ตอนนี้พันเจ็ดนะทุกคนติดฟิล์มให้แล้วนะ ได้ปะ มันจะติดฟิล์มให้แล้วน่ะ
อันนี้ไม่มีซัมซุงไม่มี
นี่ปะ
อันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ไม่มี
เอายัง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  นะ
มันเริ่มต้นโทรศัพท์
อ๋อนี่รอรอโหลดอยู่แป๊บนึงมีอยู่สามเครื่องแล้วลุงนี่นะมีตัว J Samsung เจ สี่ Plus แล้วก็ vivo แล้วก็ Huawei เดี๋ยวดูรุ่นอะไรบ้างนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันรุ่นอะไรบ้าง อ่า อันนี้ตัว vivo รุ่นไหนเนาะ vivo vivo ตั้งค่าเพิ่มเติมนี่ปะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ตอนนี้ vivo หนึ่งแปด
หนึ่งแปดสองศูนย์
สองศูนย์
ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
Android เวอร์ชันแปดแรมสองนะทุกคน แรมสอง พื้นที่เก็บ ที่ก็มีแล้วมั้งวันนี้น่ะ พื้นที่แรมและพื้นที่จัดเก็บนี่ไง อ๋อรอมสามสอง นะ ตัวนี้ vivo อ่ะดูหัวเว่ยกันต่อนะครับ หัวเว่ยหัวเว่ย ตอนนี้เว่ยรุ่นไหนไม่รู้แต่ก็ภาพเครื่องก็ยังสวยอยู่นะ พันเก้า ระบบ
อันนี้สิบหกกิก
เกี่ยวกับ โทรศัพท์อันนี้หัวเว่ยโปร วาย เจ็ด Pro สองพันสิบแปด ตอนนี้ Android เวอร์ชันแปด แรมสาม อ่ารอมสามสองนะทุกคนได้พันเก้านะ โอ้สวยอยู่นะตอนนี้ ถือว่าโอเคนะ
ตัวนี้รอมสิบหก
หัวเว่ยหัวเว่ยฮะ
รอมสิบหก
ลำสิบหกใช่ไหม
แรม แรมเท่าไหร่ไม่รู้
เนี่ยต้องเรียงเรียงกันสองเครื่องเนี้ย
อันนี้แรมหนึ่งกิกเอง
อะไร เน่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 ทุกคนสองเครื่องเลย
จานให้อ่ะ
อืม มีเครื่องหนึ่งสามเครื่อง
อันนี้นั่นแรมหนึ่งรอมสิบหก
อืม เอ่อ
Android เก้า
Android เก้าอ๋อนี่ Android เก้าใช่ไหม
อ่าแต่แรมน้อย
อืม อันมันมาเป็นนิดนึงแต่ว่าราคาก็ ยังสวยอยู่นะทุกคน สามเครื่องพันเจ็ดพันเก้าสองพันต่อลงราคาต่อราคากันดูเองนะครับ อืมน่าจะเหลือวันนี้ถ้าลงคลิปวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะอยู่ คิดว่านะ <laughs> คิดว่านะ โอเคดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับ
เก็บเขาเสร็จเต็มเลย
อ่าวันนี้ ดัง ดี ทู บี ก็มีนะ นี่มีมี iPad ด้วย
เนี่ยพี่
iPad ด้วย
ตัวแปดมันยังมีเขียนแปดมันส่งมาให้แล้วนะ
อืม iPad iPad ไหนไม่รู้เดี๋ยวให้คุณดวงถือกล้องให้ก่อนผมขอดูข้างในกันนะ อ่ะ iPad iPad
อย่าอย่าอย่า
อืมน่าจะอะไรทุกคนจอมันแตก เดี๋ยวไปอะไรนะ
อืม
เออ
iPad ก็ยังไม่ได้ติดราคาตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ไอ้นู่นนะ ไอ้เดอะไวท์ไอ้หน้านะ
เปิดหน้าไว้
อืมเปิดหน้าละ พี่โก้ครับจอไม่มีอ่ะพี่โก้ครับ ไม่มีเลยใช่ไหม มีแว่นตาแว่น
แว่นอีกแล้ว
วี อาร์
วันนั้นก็ซื้อไป
อืม เฮ้ยเดี๋ยวมันมีนี่ด้วย
โอ้โหทั้งที่ผมอุตส่าห์เฝ้ารอ
โจปะ
เอาจออะไรจอมันทุกคนอะไรจอ vivo เมื่อเช้ามีอะไรเด็ดๆบ้างน่ะ ไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห มีแน่ๆกระบวนการ Power Ranger เออ
อ๋อพี่โก้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่
ผมมา
นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมโ
นี่ไง อ่านี่อะแดปเตอร์ อ๋อตัวนี้มันเป็นร้อยนี่ไงคุณดู ร้อยร้อยโวลต์ต้องซื้อตัวแปลง
อืม
ถ้าเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ
เกมบอยเกมบอยหายหมด
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ก็จะเหลือแล้วก็อะไรเมื่อไอ้นั่นแล้วอ่ะ
แล้วก็
อันไหนมึงเนี่ยอันนี้เอา
อันนี้กล้องเหรอ กล้อง กล้องช้อนผิด
เนี่ย
จอยเพสาม
เอาแบงค์ร้อยมาดิ เดี๋ยว
จอยเพสาม
เดินมาปุ๊บมึงรีบเก็บเลย
นายมีอะไรมั่งเนาะอ๋อ
อ๋อสี
ไม่มีละน่าสนใจก็น่าจะเป็นตัวโทรศัพท์ตัวนั้นแหละ ที่ลงมาลงเมื่อกี้ไอ้นั่นอะไรคุณเนาะ
ไหน
นั่นแหละ
กล้องเนี่ยเหรอ
ใช่
เล่นซีดีป่ะหรือว่าแท็บเล็ตหรือเกมหรืออะไร
มันเป็นนั่นแหละเครื่อง มินิ พี ซี อ่ะ ใช่ไหม
อืม
ไม่ดู
จะดูเหรอ
ไม่ดูอ่ะ หมดละ มีอะไรแล้ว น่าจะหมดแล้วทุกคนนี่นะเออ เห็น มีคนถามร้านลุงอะถามไอ้เรื่อง นาฬิกา ลองมาดูนะครับลุงน่าจะเอาลงเฟซให้ไม่ได้ ใครที่สนใจก็ลองมาดูที่ร้านนะครับ นี่อะไรไม่รู้ อันนี้ชุดน้ำแต่ว่ามันไม่มีสายยาง ของ คูมาเตอร์โหยังจะเชื่อใจได้อีกไหมเนี่ยชุดน้ำแล้วมีสนิมด้วย <laughs> ยังจะเชื่อได้อีกไหมเนี่ย เอาละครับ น่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่โก้ยุ่งอยู่นะเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมไป ไปดีกว่า เอาทุกคนเก็บตกนิดนึงนะก่อนไปพี่โก้ยื่นตัวนี้มาให้โรเล็กตัวนี้
เดี๋ยวทำไม
อุ้ยน่าจะแท้ละได้ลอกได้ด้วย <laughs> โอเคนะครับผมเอาแซวเล่นแซวเล่นนะแซวเล่นโอเคเห็นแล้วครับ